ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับก็ชวนทุกคนมาคุยเกี่ยวกับกรณีศึกษาของหุ้นตัวหนึ่งนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่หุ้นจะออกผลประกอบการใหม่ๆออกมานะครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่หลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ ก็คือ Kerry Express Thailand นะครับ หรือว่า เค อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ตัว Kerry Express เนี่ยเพิ่งเข้าตลาดมาได้ไม่นานนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่หลายคนให้ความสนใจมากๆ ผมก็เคยพูดตอนที่ Kerry Express เข้าตลาดหุ้นนะครับ ว่าจริงๆแล้ว Kerry Express เนี่ยเป็นบริษัทที่มีความน่าสนใจมากนะครับ เนื่องจากตัวบริษัทเองเนี่ยอยู่ใน Mega Trend นะครับ Mega Trend เรื่องของการขนส่งนะครับตั้งแต่เราจะเห็นตั้งแต่ก่อนเกิดโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ เรื่องว่าการซื้อของออนไลน์เนี่ยมันเติบโตขึ้นอย่างมากนะครับ เนื่องจากคนเรา วิ่งไปหาผู้ผลิตมากกว่าผู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ distributor หรือว่าตัวของค้าปลีกคนกลางนะครับ ทำให้ของเนี่ยมีราคาถูกลงนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยการที่จะต้องจ่ายค่าขนส่งนะ เราก็เลยมีบริการธุรกิจขนส่งที่เติบโตเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งเทรนด์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยเนาะ ที่ต่างประเทศก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ อย่างที่อเมริกาเนี่ยชัดเจนมากนะครับ ว่าหุ้นอย่าง Amazon เนี่ยก็เติบโตอย่างมหาศาลนะครับ จากการค้าปลีกออนไลน์ที่มีกินสัดส่วนนะครับ มาเป็นหลักสองเลขสองหลักนะครับ หน่วยในหน่วยเปอร์เซ็นต์ของค้าปลีกภาพรวมของประเทศนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับการค้าปลีกแบบดั้งเดิมนะครับ แน่นอนเหมือนกันว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าใครไปดู ไลฟ์สดของพิมรี่พายอย่างเงี้ยนะครับ ไลฟ์แต่ละครั้งที่ขายของในคนดูมากกว่า ห้าหมื่น คนนะครับ แล้วตัวพิมรี่พายเองก็เคยบอกว่ามีบางบางไลฟ์เนี่ยมีคน F ของเป็นหลักล้านชิ้นนะ คือหมายถึงว่า F ของเป็นหลักล้านชิ้นต่อไลฟ์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ยอดขายเป็นหลักพันล้านนะครับ ซึ่งเทรนด์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันมาจากการที่ธุรกิจโลจิสติกเจริญเติบโตดีด้วยนะครับ มันก็เป็นเหมือน ผลกระทบซึ่งกันและกันนะครับ พอค้าปลีกออนไลน์โตโลจิสติกก็โตนะครับ พอโลจิสติกโตค้าปลีกออนไลน์ก็โตหมายถึงว่ามันก็เป็นส่งเสริมกันนะครับ ว่าแต่ก่อนเนี่ยคนอาจจะไม่กล้าสั่งของหลายๆอย่างผ่านทางออนไลน์นะครับ เนื่องจากกลัวว่าโอเค ของจะเสียไหมจะส่งมาถึงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอมีโลจิสติกเจ้าใหม่ๆนะครับที่เป็นตัวเลือกที่ดีเข้ามาในตลาดก็จะทำให้คนกล้าสั่งออนไลน์มากขึ้นนะครับเจ้าที่อยู่ในตลาดที่เป็นที่รู้จักกันเยอะๆนะครับก็เจ้าหลักเลยดั้งเดิมก็คือไปรษณีย์ไทยนะครับอีกเจ้าที่เป็นที่รู้จักกันแล้วก็น่าจะเข้ามาเป็นอันดับต้นๆในประเทศก็คือ Kerry Express นะครับที่เป็นขนส่งที่เป็นเอกชนนะครับหลังจากนั้นก็จะมี Flash นะครับมี เจ แอนด์ ที มี Best นะครับมี เอส ซี จี มีอะไรก็ว่าไปนะครับพูดถึงความน่าสนใจไปแล้วนะครับคราวนี้มาดูความไม่น่าสนใจบ้างนะครับผมพูดเสมอว่าธุรกิจขนส่งเนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่ มีประเด็นหลายอย่างที่ต้องสนใจนะครับประเด็นแรกนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วธุรกิจขนส่งเนี่ยมันทำ differentiation ได้ยากมากนะครับหมายถึงว่าเราสร้างความแตกต่างระหว่างแบรนด์ได้น้อยนะครับเนื่องจากส่งให้ถึงเนี่ยถึงเหมือนกันเนี่ยก็คือเอาง่ายๆว่า basic requirement ของผู้บริโภคเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากหมายถึงว่าขอแค่คุณส่งของให้มาถึงก็พอแล้วนะครับ บางทีส่งช้าไปวันสองวันเนี่ยผู้บริโภคยังไม่รู้ตัวด้วยนะครับเพราะว่าสั่งนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเปื่อยเนาะ มันไม่เหมือนกับการไปกินข้าวที่ร้านอาหารแล้วต้องอร่อยเท่านั้นอย่างเงี้ยมันแบบมันชัดเจนมากว่าทำไมเอ่อ fine dining หัวละ สองพัน มันถึงแพงกว่าร้านอาหารทั่วไปหัวละหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยนะครับก็เพราะว่ามันมีความคาดหวังที่ชัดเจนแต่ตัวขนส่งเนี่ยความคาดหวังมันขอให้ของมาถึงมือโดยสวัสดิภาพคือไม่พังไปเสียก่อนแล้วก็จับต้องได้หมายถึงว่าติดตามพัสดุได้นะครับเรื่องเวลาเนี่ยความจริงถ้าไม่ใช่เป็นของที่เซนซิทีฟมากเช่นอาหารที่จะบูดเน่าหรือว่าของราคาแพงเนี่ยคนไม่ค่อยรู้สึกด้วยนะครับผมสั่งหนังสือมาทีบางทีเนี่ยเป็นอาทิตย์เนี่ยกว่าจะมาถึงผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับถ้าไม่ได้ต้องรีบต้องใช้จริงๆนะครับคราวนี้มันก็เลยเป็นปัญหากับธุรกิจนี้ครับเนื่องจากว่าพอตัวความคาดหวังของผู้บริโภคเนี่ยมันไม่ได้มีความโดดเด่นที่จะทำให้ผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถ differentiate ได้นะครับหรือสร้างความแตกต่างในการให้บริการได้นะครับผลที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าคนในอุตสาหกรรมก็เริ่มแข่งขันกันที่ราคาเป็นหลักนะครับแข่งขันกันที่ราคาเป็นหลักนี่เห็นชัดมากนะครับหลายคนก็จะรู้ว่าทุกครั้งนะครับที่มีขนส่งเอกชนเข้าตลาดมาใหม่สิ่งแรกที่เขาจะทำคือตัดราคาสู้นะครับอันนี้เป็น basic concept พื้นฐานของเรื่อง Red Ocean นะครับน่านน้ำสีแดงรวมไปถึงเรื่องของการวิเคราะห์ Five Forces Model นะครับการเข้ามาของผู้เล่นรายใหม่นะครับเป็นเรื่องธรรมดามากที่คนเข้ามาอย่างแรกที่เขาจะทำคือตัดราคาก่อนนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเป็นสิ่งจูงใจสำคัญที่ทำให้ลูกค้าเลือกใช้บริการนะครับ แน่นอนนะครับว่าตอนที่ Kerry Express เข้ามาก็ กับไปรษณีย์ไทยเนี่ยมันมีความ differentiate นะครับตอนนั้นมันเป็นน่านน้ำสีสีน้ำเงินนะครับเนื่องจากตัวของ Kerry Express เนี่ยก็ขายความเป็นเอกชนนะครับขายความรวดเร็วนะครับขายความทั่วถึงนะครับขายความง่ายขายความสะดวกจำได้ไหมว่าช่วงแรกๆนะครับตอน Kerry เข้ามาในประเทศเนี่ยเออ Kerry มารับพัสดุถึงบ้านเลยนะนะครับโอ้โหตอนนั้นนี่เป็นปรากฏการณ์ใหม่มากนะครับถ้าเทียบกับไปรษณีย์ไทยที่เราต้องไปนั่งกดบัตรคิวแล้วก็รอนานๆนะครับกว่าจะได้กว่าจะได้ส่งนะครับบางทีก็วุ่นวายมากนะครับก็เป็น differentiation ดังนั้นช่วงแรกช่วงแรกๆที่ Kerry Express เข้ามาเนี่ยไม่จำเป็นต้องสู้ด้านราคานะครับเพราะว่ามีความ differentiation ในตัวบริการชัดเจนนะครับแต่พอมี Flash นะครับพอมี เจ แอนด์ ที พอมี Best นะครับแต่ละตัวเนี่ยมันให้ความเป็นขนส่งเอกชนแทบจะไม่ต่างกันแหละคราวนี้นะครับปัญหาก็เลยเกิดขึ้นเนื่องจากพอ differentiate ไม่ได้ต้องสู้กันที่ price ครับก็ลดราคาแข่งกันนะครับก็เห็นนะเห็นกันได้เยอะมากนะครับคราวนี้นะครับผมก็คิดเรื่องนี้ว่าจะเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ ไม่ได้พูดหมายถึงว่าไม่ได้มา อะไรมากมายนะครับเนื่องจากว่าก็อาจจะคิดว่าบริษัทก็อาจจะเก่งมากก็ได้ที่อาจจะสามารถบริหารความสามารถในการทำกำไรได้ดีนะครับจนกระทั่งมาถึงไตรมาสสามปีหกสี่นะครับเราก็เห็นผลกระทบจากภาวะที่อุตสาหกรรมมีการแข่งขันสูงมากนะครับไตรมาสสามปีหกสี่เนี่ยนะครับตัว Kerry Express เนี่ยนะครับรายงานกำไรสุทธิอยู่ที่ทั้งไตรมาสนะอยู่ที่สิบสามล้านบาทเท่านั้นนะครับแล้วคำถามว่าสิบสามล้านบาทเนี่ยมันเยอะไหมนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงเวลาเดียวกันนะครับก็คือไตรมาสสามปีก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ Kerry Express ทำกำไรได้อยู่ที่สองร้อย เก้าสิบสองล้านบาทสองร้อยเก้าสิบสองล้านบาทนะครับในไตรมาสที่แล้วทำได้สามร้อยสามสิบหกล้านบาท นะครับไตรมาสนี้เหลือสิบสามล้านบาทนะครับคิดเป็นการลดลง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ quarter to quarter นะครับแล้วก็ลดลง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ year to year นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะหมายถึงว่าตลาดก็คาดการว่าจะทำได้อยู่แถวประมาณสามร้อยล้านบาทเนี่ยแหละนะครับแต่ปรากฏว่ามันพลิกความคาดหมายเลยนะครับเหลืออยู่ที่สิบสามล้านบาทนะครับ คราวนี้นะครับ แล้วคำถามว่าแล้วเรารู้ได้ยังไงว่ามันมาจากมันมาจาก Red Ocean ล่ะนะครับอย่างแรกเลยที่จะต้องเห็นนะครับคือรายได้เพิ่มขึ้นนะเอออันนี้เป็นลักษณะสำคัญคือเวลาอยู่ใน Red Ocean เนี่ยนะครับบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นคือรายได้เพิ่มขึ้นแต่กำไรลดลงนะครับเพราะบริหารความสามารถในการทำกำไรไม่ได้นะครับโดนกดราคาแข่งกันนะครับ ไตรมาสสามปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือที่เพิ่งประกาศออกมาเนี่ยรายได้รวมอยู่ที่ไตรมาสนะครับทั้งไตรมาสอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับเติบโตขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนนะครับที่ทำได้อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย แปดสิบเก้า ล้านบาทนะครับ เติบโต สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับ สูงมากนะ จริงๆนี่เติบรายได้เติบโต สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสูงมากนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวของตัวของ ถ้าเป็น quarter to quarter นะครับ โต สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ต้องมาดูอย่างนี้นะครับ ว่าตัวรายได้เนี่ยโต สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ cost of goods sold นะครับ ต้นทุนในการให้บริการเนี่ยโตถึง สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงกว่ารายได้ที่โตมากนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ gross profit เนี่ยนะครับ ลดลง สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ gross profit เนี่ยปีที่แล้วทำได้อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ปีนี้เหลือที่ สามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ซึ่งตรงนี้แหละนะครับว่าเป็นตัวเลขที่ชัดเจนมากว่า Kerry Express เนี่ยกำลังได้รับผลกระทบจากความสามารถในการทำกำไรนะครับ เนื่องจากเวลาเราดูความสามารถในการตั้งราคาดูความแข่งขันในอุตสาหกรรมเนี่ยสิ่งแรกที่ควรจะต้องดูเลยก็คือ gross profit margin นะครับ ถ้าเป็นอุตสาหกรรมที่แข่งขันกันไม่รุนแรงนะครับ หรือว่ามีความสามารถในการตั้งราคาได้เนี่ยตัว gross profit margin เนี่ยจะค่อนข้างคงที่นะครับ หรือเพิ่มมากขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ มันจะมีความถ่างอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนี่ gross profit margin ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็เป็นปัญหาเป็นปัญหาเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคำถามคือมันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ ภาพรวมนะครับ โดย กำไรเนี่ยนะครับถูกฉุดโดยต้นทุนนะครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารที่เพิ่มขึ้นอีกนะครับ คือโดนตั้งแต่บรรทัด cost of goods sold ที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็โดนค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารอีก คือโดนทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับ คือหมายถึงว่าโดนทุกชิ้นเลยนะครับ ตัวของ ปัญหาหลักนะครับ ปัญหาหลักเนี่ยมันมาจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากมีการจัดเตรียมทรัพยากรที่ดำเนินการสำรองในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด เช่นยานพาหนะอุปกรณ์ ศูนย์คัดแยกพัสดุ ศูนย์กระจายพัสดุนะครับ แล้วก็จุดบริการลูกค้านะครับ ซึ่งเอ่อตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ผมก็ยังอยากจะให้ไปดูหน่อยนะครับ ไปดูหน่อยว่ามันจะคลี่คลายไหมหลังจากที่โควิด สิบเก้า หายไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงไตรมาสสามเนี่ยโควิด สิบเก้า ระบาดรุนแรงมากก็จริงนะ แต่ถ้าเทียบกับบรรยากาศของไตรมาสสองปีที่แล้วเนี่ยมันก็รุนแรงเหมือนกันนะ มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าลักษณะการปิดเมืองการ work from home เนี่ยความกดดันในการนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็รุนแรงเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคงต้องมาติดตามดูว่าแล้วถ้าหลังจากช่วงโควิด สิบเก้า มันคลี่คลายไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ สถานการณ์จะดีขึ้นจริงๆหรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เคยเจอนักวิเคราะห์ออกมาพูดกันแล้วนะครับ เรื่องของการลดค่าบริการในการขนขนส่งลงนะครับ ของตัว Kerry Express เนี่ยนะครับ ที่ก่อนหน้าที่งบจะออกเนี่ยนะครับ นักวิเคราะห์ก็ออกมาบ่นกันว่า Kerry Express เนี่ยมีการ ประมาณการนะครับแล้วก็ปรับลดราคาค่าขนส่งลงเพื่อทำให้อยู่ในภาวะที่ competitive กับตลาดได้นะครับซึ่งในเชิงของการเป็นผู้ถือหุ้นหรือว่าการเป็นนักวิเคราะห์ที่อยากจะให้หุ้นนี้มีกำไรที่ดีเนี่ยคงไม่ใช่ภาพที่ดีเท่าไหร่นะครับเนื่องจากจะทำให้รายได้เนี่ยลดลงนะครับในขณะที่ต้นทุนเนี่ยแทบจะไม่ได้ลดลงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันว่าแล้วเมื่อไหร่ Kerry Express เนี่ยจะจะสามารถขึ้นราคาค่าขนส่งต่อชิ้นได้นะครับ กลับมาที่ มุมมองของผู้บริโภคบ้างนะครับเราเห็นงบการเงินไปแล้วเนี่ยเรากลับมาลองคิดถึงยิ่งใครหลายๆคนเป็นมีร้านค้าออนไลน์หรือขายส่งพัสดุออนไลน์หรือแม้แต่กระทั่ง ซี ทู ซี นะครับส่งของให้เพื่อนให้คนรู้จักนะครับพอถึงจุดหนึ่งแล้วราคาพัสดุเนี่ยมันมีผลต่อการตัดสินใจมากเลยนะครับเพราะว่ายิ่งในปัจจุบันเนี่ยเราสั่งของกันราคาถูกลงเรื่อยๆเนาะหมายถึงว่าแต่ก่อนเราจะส่งสั่งของพัสดุทีเราอาจจะต้องสั่งกันหลายร้อยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยบางทีเราร้อย สองร้อยแล้วก็สั่งแล้วนะครับผลที่เกิดขึ้นคือเวลาค่าส่งพัสดุห้าสิบบาทกับสามสิบบาทเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะต่างกันแค่ยี่สิบบาทเนี่ยแต่พอมันเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อราคาของแล้วเนี่ยมัน significant นะครับมันมีผลเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเขาเรียกว่า price sensitivity ของคนซื้อหรือคนใช้บริการเนี่ยจะเกิดขึ้นทันทีนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่สั่งของน้อยลงเรื่อยๆนะครับหมายถึงว่าบิลต่อใบเสร็จที่ซื้อของเนี่ยมันน้อยลงเนี่ยเขาจะ sensitive มากขึ้นเอาคิดง่ายๆสั่งของร้อยนึงค่าส่งหกสิบคนก็รับไม่ได้ถูกไหมนะครับมันก็เกิดปัญหาว่า คนขายก็จะต้องมองหาค่าพัสดุที่ถูกลงที่สุดนะครับเพื่อช่วยให้คนซื้อเนี่ยตัดสินใจในการซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ Kerry Express นะครับว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ Red Ocean จริงๆนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจริงๆแล้วก็อยากจะให้ทุกบริษัทเนี่ยสามารถ differentiate ตัวเองออกมาได้นะครับแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ในการทำกำไรที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็รอลุ้นกันต่อไปว่าหลังจากที่โควิด สิบเก้า คลี่คลายแล้วเนี่ยตัว Kerry Express เนี่ยจะกลับมาทำกำไรได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับย้ำอีกครั้งวันนี้ไม่ใช่การแนะนำซื้อถือหรือขายนะครับวันนี้เป็นการมาเล่ากรณีศึกษาเกี่ยวกับภาพการวิเคราะห์ธุรกิจให้ดูเฉยๆนะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะบอกว่า Kerry Express อะไรไม่ดีนะครับก็พูดในฐานะกลางๆอ่านงบประกอบผลประกอบการให้ฟังกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST